ครับผมแอดแมวนะฮะ วันนี้ก็มาเจอกับปัญหาอีกเช่นเคยนะฮะผมแอดมินกลุ่มซื้อขายเกมบูมไซดีดีแทง คนที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน เคสที่เห็นนี้ก็คือเคสจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเขามาซื้อขายกลางโดส้มนะฮะผมขออนุญาตไม่ปิดชื่อแล้วกันใครจะแจ้งความผมก็แจ้งไป อ่ะโอเคครับ คือเรื่องราวอยู่อย่างนี้ฮะ คือเขาบอกว่าตื่นแล้ว โดนปิดปีก3,000 คนซื้อเขาบอกว่าผมเอา2,000ก็ได้พี่ ในตัวมีเยอะครับไม่เป็นไรผมไว้กดของมีเท่าไหร่ครับงั้นผมเอา5,000เหมือนเดิมก็ได้นะอ๋อผมไว้ใช้น่ะ อ๋องั้นผมเอาที่เหลือก็ได้งั้น2,000 2,000ราคามาได้เลยครับทำไมคุณดิ้นรนเงี้ย add ไลน์มาคุยได้เลย ผมจะไปกดคิดใหม่ครับ คือถ้าเกิดเขาให้ add ไลน์อย่างนี้นะฮะ ก็ให้คิดซะว่า โกงครับ ทำไมถึงต้อง add ไลน์ฮะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะ คือไลน์ ไม่ใช่คำตอบของปัญหาครับในเมื่อมึงคุยกันในเฟซได้ทำไมมึงต้องคุยในไลน์ต่อล่ะใช่ไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการแบนคนที่ออกจากกลุ่มไปซะ ผมค่อนข้างโหดเหี้ยมนิดนึงนะขอโทษด้วย เอาละ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ยได้อะไร อะไร นี่เจอละแบนไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือใครทักมาคุยแบบยึกยึกยักยัก จะขายก็ไม่ขายจะซื้อก็ไม่ซื้อมันยึกยักยึกยักยึกยักไปยึกยักมาเดี๋ยวชวนดึงเข้าไลน์เดี๋ยวดึงไปทางนู้นเดี๋ยวดึงไปทางนี้ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวดึงเอาแอดนั้นคนมากลางเอาคนนี้มากลาง หรือดึงไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างนี้ เพราะงั้น ให้ระวังไว้นะครับมิจฉาชีพเยอะมาทุกรูปแบบทุกแนวนะ บอกไว้ก่อน